สวัสดีครับพี่แมม
สวัสดีครับ
พี่แมมวันนี้ผมจะเปิดคอนเทนต์แรกผมไม่ค่อยได้เจอใครไม่ค่อยได้เจอนักบาสไม่คุยกับใคร
ครับ
ผมอยากทำวันนี้มานานละ จัดพี่แมมเป็นใครก่อนแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนนิดนึงเอานิดนึง
อ๋อ สวัสดีครับผม แมมครับธนากานต์ ศรีบุญเรืองครับอดีตผู้เล่น โมโนทิวไผ่งามครับผม
เคยเล่นโมโนทิวเคยเล่นโมโนทิวแห่งงาม
ใช่ครับ ครับ
นะแล้วก็หยุดหมดยุคโควิดก็
ก็
โมโนหยุดก็ประมาณนั้นก็แยกย้ายกันไป
เลิก ใช่ครับ ใช่
เอาเร็วๆสดๆเราไม่เตรียมกัน จัดทีมตั้งแต่พี่แมมอยู่วงการมากี่ปีละ
ก็เริ่มเล่น15ตอนนี้35ก็20ปีพอดี
20 ปี ถ้าต้องจัดทีมเนี่ยคนไทยล้วน
<laughs> ครับ อ๋อ
ทีมคนไทยล้วน
ครับ
ให้ best five เลยสำรองได้คนหนึ่งก็ด้วยก็ได้ ทีมในดวงใจพี่แมมหนึ่งทีม
อืม หนึ่งทีม
ไล่ตั้งแต่ point guard
point guard ณัฐกานต์ เมืองบุญครับ
พี่อาร์มไฮเทค
อาร์มไฮเทค
เพราะอะไร
เพราะ อาร์มเป็นการ์ดที่ผมว่า ทั้งที่ดูแล้วก็ที่เล่นด้วยกันคืออาร์มจะเป็นการ์ดที่สามารถดึงศักยภาพของนักกีฬาในทีมออกมาได้มาก ใช่แล้วก็ในจังหวะทีเด็ดทีขาดก็อาร์มก็สามารถทำได้ด้วยก็คือเป็นการ์ดที่สามารถ control ได้ด้วยแล้วก็ ทำเองได้ด้วยครับ
ลูกโป่งก็มี
ใช่ก็คือแบบลูกสำคัญสำคัญก็คือไว้ใจอาร์มได้นะครับในการคุมเกมแล้วก็หรือไม่ก็ในการทำสกอร์ ใช่
เอาแล้วตอนคุณเล่นทีมเดียวกัน
ครับ
ตั้งแต่น้องมันเป็นคุณเป็นรุ่นพี่ถูกไหม
ใช่ครับ
อาร์มรุ่นน้อง
ใช่
ครั้งแรกที่เห็นอาร์มเนี่ย มันพิเศษยังไง
ครั้งแรกครั้งแรกมันดูไม่พิเศษ
<laughs>
<laughs> อาร์มจะเป็นการ์ดที่แบบ มันจะแบบเฉยๆเนื่อยๆเล่นแบบมันเล่นตาม feel ครับตอนมันเป็นเด็กใช่แต่พอเขาเริ่มโตเริ่มอะไรเงี้ยเขาก็รู้ก็ปรับตัวในการเล่นเล่นกับรุ่นพี่ก็จะเล่นอีกแบบนึงเล่นกับในรุ่นก็จะเล่นอีกแบบนึงใช่
เหรอ
คืออาร์มจะเป็น เล่นเล่นบาสตามสถานการณ์ ก็คือจังหวะนี้ให้เพื่อนเล่นก็ให้เล่นไปแต่แบบบางทีจังหวะที่ตัวเองต้องเล่นมันก็ต้องทำ
ผมหมายถึงมันดูภาพใหญ่อยู่จังหวะนี้
อะไรเงี้ยมันจะมองภาพใหญ่ว่าถ้าแบบในทีมมันมีตัวที่แบบ option ที่ดีกว่าอาร์มก็จะสามารถแบบสร้างตัวนี้ขึ้นมาได้สร้างจังหวะขึ้นมาได้
แต่ตื้อๆมันก็ไปทำเอง
ใช่
แล้วตอนที่เล่นด้วยกันเนี่ยมันดูออกไหมว่าเนี่ยมันจะเก่งแบบทะลุโลก
ดูออกครับ
เพราะคุณอยู่ด้วยกันหลายปีนะ
ใช่ดูออกเพราะว่าอาร์มจะเป็นคนแบบว่า เวลามันอย่างที่บอกครับมันเล่นกับรุ่นเดียวกันมันก็แบกพอมันไปเล่นกับรุ่นพี่มันก็จะเปลี่ยนตัวเอง อีกแบบหนึ่ง ก็คือมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่แบบว่าคอยไปเติมเต็มในชุดต่างๆต่างๆต่างๆใช่
โอเค point guard เลือกอาร์ม
ประมาณ นั้น ใช่ครับ
shooting guard
shooting guard ผมให้
เลือกยากนะประเทศไทยเลือกยากอยู่นะ
JO
เจโอ
ใช่ครับ
ยังไง
อ๋อก็ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้วก็เห็นพี่เขาซ้อมถ้วยกออะไรมาเงี้ยครับเขาก็จะเป็น shooting คือเป็นคนที่ยิงบาสได้แม่นแล้วก็ยิงได้ทุกจังหวะ ก็คือ รับบอลได้ก็คือแบบอันตรายทุกจังหวะ
เออ
รับบอลไม่ว่าจะเป็น off ball หรือถือบอลเองเนี้ยก็จะอันตรายทุกจังหวะ
เออ
ถ้า off ball คือถ้าแกหาที่ว่างได้ก็คือบอลไปถึงก็คือใส่สกอร์ได้เลย
เออ
ใช่เป็นคนที่แม่นมาก
คุณ คุณเล่นกับแกกี่ปีเป็น10 ปี
ก็
ตั้งเห็นทั้งเล่นน่ะ
ก็มีเล่นด้วยกันบ้างแล้วก็อยู่คนละทีมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยความพิเศษของพี่เติ้ลที่เราไม่เห็นในคนท่านเนี่ยสมมติผมเป็นคนทั่วไป
อ่า ครับ
ผมจะได้ดูตอนแข่งคุณเนี่ยได้อยู่ในสนามซ้อมอยู่นี่นี่นั่นน่ะ
ครับ
อะไรคือเรื่องที่แบบไม่ถูกเล่าของ JO ที่แบบมันแชร์ให้คนอื่นฟังแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีมุมนี้อยู่ว่ะ
อ๋อก็คือ พี่เติ้ลจะเป็นคนที่มาก่อนกับทีหลังเสมอ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ขนาดเขาเป็นตัวต้นเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
มาก่อนนานขนาดไหนสมมตินัดซ้อม
ก็ อืม
สมมตินัดซ้อม6 โมง
ผม เวลาผมไม่รู้เพราะผมส่วนใหญ่ตอนซ้อมจะมาสายแต่เมื่อผมมา JO จะมาก่อนเสมอ
เออ
ครับแล้วตอนกลับ JO ก็จะมีการยิงบอลก่อน
เออ
กลับเสมอ ใช่ก็เลยถ้าแบบทุกคนเห็นว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาแม่นจัง คือทุกอย่างมันไม่ได้แบบอยู่ๆเขาก็แม่น
เออ
<laughs> เขาทำของเขาขึ้นมาเองนะครับ
เออ
ใช่
โอเค small forward
ประมาณนั้น small forward เหรอครับอืม
เลือกยากเลยปีกคนไทยแม่งเยอะ
เลือกยาก แต่ถ้าให้เลือกผมก็เลือกพี่ปาล์มแล้วกัน
ปาล์มณรงค์พันธ์
ผมชอบพี่ปาล์ม
ไอ้นี่คุณทิววะเนี่ยคุณจะทิวหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ เออ
อ่ะพี่ปาล์มดีไง
ไม่ก็คือหนึ่งก็คือเป็นคน ผมว่าพี่ปาล์มเป็นนักบาสคนแรกที่ ปฏิวัติวงการบาสไทยอันนี้รวมถึงปอยด้วย
อืมอืมอืม
เพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะ
เออ 15 ปีก่อน
ใช่
เออ
ทุกคนแทบจะแบบอ่ะเข้าห้องเวทก็ยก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 อะไรไป
เออ ไม่เล่นเวทอ่ะ
หุ่นก็จะแบบโอเคเป็นดูแข็งแรงแต่ก็ไม่ได้แบบเฮ้ยมาแบบ
เออ เออ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้แบบ
อ่า
firm มาเลย
แต่แบบมีช่วงหนึ่งที่ผมเริ่มขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่แล้วปอยปาล์มเข้ามาซ้อม
เออ
ผมก็แบบเฮ้ยเมื่อก่อนปอยปาล์มไม่ใช่หุ่นแบบนี้ที่เคยได้ยินแต่มาคือแบบนักเพาะกายเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แห้งๆเออ
เออแล้วก็คือแบบโอ้โหแล้วทำให้ผมเห็นว่าแบบเฮ้ยบาสสมัยใหม่ในตอนนั้น
เออ
ที่มันจะเข้าสู่สมัยใหม่เฮ้ยมันต้องแข็งแรงละ
เออ เออ
ใช่เวลาบล็อกทีสกรีนทีก็คือแบบโอ้โหสู้แรงสู้แรงพระพี่ปาล์มไม่ได้ใช่
ไม่ได้เลยอะ มันรู้สึกไงตอนซ้อมเนี่ยเราบางๆอย่างเงี้ยโดนล่อยับไหม
โอ้ ยับ <laughs> ยับใช่เวลาคือก็คือแบบ
ยับเหรอ
เล่นบาสครับเวลาแรงปะทะเนี่ยเวลาโดนชนหนักๆมันเหนื่อยชนบ่อยๆมันเหนื่อย
เออ เออ
มันเหนื่อยไวแล้วแบบแกก็ไม่หมดไม่หมด
เออ
คือถ้าเป็นบอลก็แบบแนวๆแบบกัตตูโซ่
เออ
หรืออะไรเงี้ยกัดไม่ปล่อย
กองเต้อะไรเงี้ยวิ่งแม่งนั่นน่ะชนอยู่นั่นน่ะ
ใช่ใช่ครับ
พูดแต่ตอนนั้นแม่งใหญ่จริงนะพี่ปาล์มนี้แบบอย่างล่ำเลยนะ
สาม ใหญ่มากใหญ่มากใช่ก็คือแบบ
แล้ว เขาไม่ช้าเหรอวะไอ้ความคิดที่แบบเล่นเวทแล้วช้า
ผมก็เคยคิดว่าเขาช้า
เออเออเออ
แต่ก็ให้ดูตอนที่แกแข่งกับพวกต่างประเทศแล้วกันไม่ว่าจะเป็นแบบ
อ่ะ ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ABL หรืออะไรเงี้ยที่ปาจะเป็นตัวสำคัญเสมอไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน
เออ
แต้มอาจจะไม่เยอะแต่จะมีผลต่อเกมเยอะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรืออะไรใช้กล้ามเนื้อช่วยทั้งนั้นเลย
เออ แต่จริงๆอ่ะถ้ามุมพี่ปาล์มอ่ะพี่ว่า แกน่าเสียดายนะเพราะว่าตอนก่อนโควิดอะที่โมโน
อืม
ABL จะทะลุอะ
ใช่
ตอนนั้นแกแม่งดีจริงแล้วแบบ
ถูก
คือข้อดีของแกคือเหมือนพอตอนหลังอะแก option ยิงสมัยก่อนแกจะไม่ค่อยยิงนะพอตอนหลังแกยิงแม่นอะแกดึงมาได้ยิงได้แล้วแกแบบป้องกันได้ไอ้ปีสุดท้ายที่เล่นกับโมโนอะพี่ว่าเป็นตอนนั้นนั่นคือร่างทองแล้วนะแต่คนเนี่ยจะลืม
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ก็ ถ้านับย้อนกลับไปก็แกก็30กว่าๆคิดดูดิก็คือแบบอยากให้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ย
เออ
ความฟิตเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน
เออ
กับบาสสมัยใหม่อืม
เอออ่ะ small forward เป็นพี่ปาล์ม
อืม
power forward อ่ะ
ผมให้โอมชนาธิปแล้วกัน
ต้องเป็นโอม
ต้องเป็นโอม
ทำไมเล่นกับโอมบ่อยไหม
ไม่เคยเล่นด้วยกันครับแต่ว่าก็คือที่ดูมา
แต่ในมุมมอง คิดไงโอม
ใช่โอมก็คือผมว่าเป็นเซนเตอร์หรือเขาเอาเป็นวงในแล้วกันเป็นวงในที่ครบเครื่องเมื่อก่อนโอมอาจจะไม่ได้แบบเท่านี้แต่ถ้าแบบโอมปัจจุบันนี่คือร่างทองมากๆ
อืม อืม โคตรเวอร์เลย
ใช่แต่พอโอมกลับมาแล้วก็คือมันก็คือแบบเป็น ออปติมัสพาม
เออ
<laughs> ใช่
มันเวอร์สุดจริงๆนะ
ใช่ก็คือ แบบเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน คนเราเคยคิดว่า เซนเตอร์ตัวใหญ่
2 เมตรโอม2 เมตรเออ
ต้องช้า ต้องเลี้ยงบอลไม่ได้ต้องอะไรไม่ได้แต่ทุกวันนี้คือมันทำได้หมดเลย
เออ มันทำได้ทุกอย่างเลยมันข้ามบอลได้มันป้องกันคนข้ามได้แล้วแม่งยิงได้ด้วยเจเกมโปรเจติมันหนีไปยิง
ใช่ ใช่ ใช่
พลิกป๊อปไปยิง 3
ใช่ก็คือระดับอาเซียนผมมองว่าโอมนี่ก็ top ได้อาจจะไปถึงระดับเอเชียก็ได้
เออพี่ว่าอาเซียนมันตบได้หมดนะถ้าไม่ได้เป็นแบบผิวสีโอนมา
ใช่
100% พี่ว่ามันกินได้หมด
ใช่ถ้าเอเชียคือโอมได้หมด
จริงๆวันนั้นมันเล่นกับออสเตรเลียมันเล่นดีด้วยนะ
ใช่
เล่นออสเตรเลียแม่งโหดนะเออแต่ก็จริงนะ power forward ก็ต้องเป็นโอมนี่ต้องยกให้
ใช่
น่าดีสุดตั้งแต่ดูมาเซนเตอร์
ชัยวัฒน์แกดำ
ทำไมเป็นพี่ยักษ์
ล่างเอ้ยชัยวัฒน์ล่างทอง
ทำไมพี่ยักษ์ ร่างไหนร่างไหน
ล่างที่แบบตอนที่แกขึ้นถ้วยกอมาแรกๆ
เออเออเออ
คือผมไม่รู้หรอกว่าถ้าตอนนั้น แกเล่นทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าณตอนนั้นที่ผมเห็นก็คือแบบเฮ้ยมันเป็นเซนเตอร์ที่พี่ยักษ์เป็นเซนเตอร์ที่ขี้โกงมากๆพี่ลองนึกภาพแบบ
เออ อ่ะ เล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย
คนไทยไซส์พี่ยักษ์
พี่ยักษ์นี้เท่าไหร่เกือบ2 เมตรป่ะ 109 109 ปลายนะ
เกือบ2 เมตรไม่ถึง2 เมตร ใช่
ขาดอีกแค่ไม่กี่เซน
ใช่
เออ
แล้วแบบมีลูกหนัก
อืม
สามารถยิง2แต้มได้
อืม
พลิกมา dunk ได้ซึ่งมันว้าวมากสำหรับผมอะ
หมุน spin move ยัดห่วงเลยเหรอ
ก็ไถมาไถมาหันมาก็กดได้เลย
เออว่ะไอตอนที่ยังไม่ได้แบบเป็น100
อืม
โลอะนะ
ใช่คือแบบมันว้าวมากนะพี่ในแบบเด็กเด็กคนหนึ่งที่ไปซ้อมแล้วก็เห็นพี่ยักษ์อย่างนั้นนะ
จริงพี่ดูพี่ยักษ์ครั้งแรกเหี้ยนี่แม่งแชกชัดๆอะเพราะเราตัวเล็กด้วยไงแล้วไปแบบเจอเขาแบบใหญ่ๆอะแม่งแชกเลยอะ
เออ ใช่ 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 แล้วเมื่อก่อนก็แกก็ไม่ได้แบบยิงเท่าไหร่แต่แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แกมายิงสองแต้มได้กลายเป็นแบบน่ากลัว
เออ อืม เฮ้ยพี่อะแอบพี่อะจำได้ในความทรงจำพี่เวลาพี่ไปดูพี่ยักษ์อะ
อืม
พี่ว่าแกเป็นคนสปริงดีนะ
ใช่
แต่คนเนี่ยไม่ค่อยได้นึกถึงเรื่องนี้ด้วยความใหญ่ของแกนึกออกไหมจนคนลืมว่าแกสปริงดีถ้าแกตอนก่อนแบบ ถ้วยกอที่แบบเล่นแรกๆแกสปริงดีไหมเหรอ
อืม ดีมากครับ
ใช่ไหม
ก็ เป็นคนที่กระโดดขาคู่ดี
เออ
ไม่ใช่แบบหนึ่งสองมาดังเลยแกแบบ บึ๋งขึ้นไปแล้วก็ได้เลย
บึ๋ง แล้วคุณเล่นกับพี่ยักษ์ได้อะไรบ้าง มีอะไรน่ารักน่ารักฮาๆกับพี่ไหมพี่เขาดูเป็นคนน่ารัก
อ๋อ เยอะครับเยอะก็แกก็ชอบแบบแกล้งบ้างตอนซ้อมอะไรบ้างแต่แบบเป็นพี่ที่ดีคนหนึ่ง
อืม
เออเป็นคนที่แบบสนุกสนานอะไรเงี้ยครับดีดี
เออ แล้วในเกมที่ร่างทองของแกนี้จะประมาณไหนที่เคยเล่นด้วย
โอ้โห ประมาณไหนผมว่า ประมาณโอมตอนนี้ผมว่าก็ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ด้วยความแข็งแกร่งความเร็วแกก็มีแกไม่ใช่คนตัวใหญ่ที่ช้า
อืม อืม
เออตอนนั้นนะก็แกก็ดี
เอา จริงพี่ยักษ์เนี่ยพี่แม่งมองว่าเขาอ่ะเขามีพรสวรรค์นะเพียงแต่ว่าบาสยุคนั้นเนี่ยมันเล่นกันแค่
ใช่
2-3 เดือนนึกออกไหมความเป็นคนมัน
ใช่ครับ
2-3 เดือนแล้วมันก็รอวนกลับมาเล่น 2-3 เดือนพี่ว่าถ้าแบบ
ใช่
มันอยู่ในระบบที่มันเล่น 7-8 เดือนน่ะพี่ว่าพี่ยักษ์จะ work กว่านี้
ใช่ถ้าพี่ยักษ์มาอยู่ในยุคนี้ผมว่ายังไงก็เล่นได้
นะ
ไซส์นี้ความเร็วขนาดนี้แข็งแรงขนาดนี้ผมว่าได้
เอามาพี่ว่ามาเล่นวันนี้ก็ยังเล่นได้
เล่นได้
<laughs> ที่เราดูแล้วเล่นวันนี้ก็เล่นได้
ใช่ ใช่
อ่ะให้ตัวสำรองคนหนึ่ง
สำรองคนหนึ่งผมให้
ใครก็ได้นะแบบว่าที่แบบถูกจริตอะไรเงี้ย
อืม
ต่อให้บางทีเขาอาจจะไม่ได้ทะลุโลกอะไรเงี้ยแต่แบบ what if ก็ได้แบบถ้าคนเนี้ยแม่งไม่เจ็บไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นแม่งจะแบบหรือว่าคนที่ถูกจริตจริงๆจะเป็นตัวสำรองทีมแมน
อ่า
sixth man
พี่เก่งกับใบพงษ์
ทันเหรอ
ทัน
ทันตอนไหน
<laughs> ทันตอนที่ผม
เออแกทันนี่หว่าแต่ทันตอนแกแก่แล้ว
ใช่ ทันตอนที่ผมขึ้นมาแล้วก็ แกก็
แกอยู่ไทเกอร์
ใช่แล้วก็ช่วงปลายๆแกได้เจอแกประมาณ 3-4ทัวร์นาเมนต์เอ้ยประมาณ2-3 ปีครับแล้วก็ได้
เออ
ร่วมงานกับแกด้วยแกเป็นโค้ช
เป็นไง
ศรีปทุมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ศรีปทุมด้วยแล้วก็
ไปเล่นด้วยกันดิ
เขต10ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะยังไงทำไมถึงเลือกพี่เก่ง
อ่า ผมว่า พูดว่าอะไรดีอ่ะแกเป็น คนที่เล่นบาสด้วย energy อ่ะถ้าแบบบางทีแบบห้าตัวจริงนี้แบบเอ้ยตื้อๆเฉยๆ
อืม ซึมซึม
อาจจะเอาพี่เก่งลงไป
อ่า
อาร์มอาจจะไม่กล้าเอ้ยสั่งอะไรเยอะ
ไม่กล้าสั่งรุ่นพี่
ก็ต้องเอาพี่เก่งลงไปเพื่อเปลี่ยนเกมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า แล้วเรื่องลีลาการเล่นน่ะที่เท่าที่ทันเท่าที่สัมผัสด้วยซ้อมด้วยได้เล่นอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยแกพิเศษยังไง
ใช่ อ๋อเป็นคน work hard play hard พี่ก็คือ
เออ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนที่ผมเล่น เล่นแล้วเจอแกทุกครั้ง
เออ
<laughs> แกจะเป็นคนที่ประกบผมตลอดเลยแล้วผมก็จะโดน
อ๋อเหรอ
pressure โดนทุบโดนแต่ในเกมแกเป็นคนเล่นหนักครับ
อ่ะมันทุบกันยังไงคนนอกมันดูไม่ออกอ่ะดูไลฟ์สดมันดูไม่ออก
ก็คือไม่จริงจังอะพี่ถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า ชนอัดกระแทก
มีชนใช่ ใช่
สะบัดนู่นนี่นั่น
อืมก็คือผมเจอครั้งแรกก็โอ้โห เหวอ
แล้วแต่เองยังบางๆอยู่เลยตอนนั้นน่ะ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
น่วมไหม
น่วมเขาเจอพี่เก่งน่วมทุกทีไม่ว่าจะเป็นโอ้เจอหลายหลายครั้งครับว่า น่วมน่วมทุกทีเลย
อันนี้คือเซตทีมในดวงใจ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อยากจะเติมอะไรอีกไหม
อ่าเติมเหรอ
ให้อิสระนะเพราะคุณเป็นเทปแรกนะคุณสามารถเติมได้ตามอิสระเลยนะ
เอาเป็น ปีกอีกสักตัวก็ได้
อ่ะได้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 
มนเทียนบาสมนเทียน
บาสมนเทียนเจ้าตีนะ
ใช่ ไอตีเนี่ยตี
ทำไมถึงเลือกเจ้าตี
มันเป็น scorer ที่แบบ คือให้บอลมันไปมันสามารถทำได้ทุกอย่าง
เนี่ยพี่ว่าอันนี้พูดตรงๆคือว่าคนน่ะคนที่แบบอยู่ในออนไลน์อ่ะ
อืม อืม
จะไม่ค่อยเห็นความเก่งของไอ้บาส
อืม
นึกออกไหมมันไม่ได้มีแบบลีลาอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ว่ามันเป็นคนมีมาตรฐาน
ใช่ คือ
ข้อดีคือเอานิดเดียวคือเวลามันเล่นกับโค้ชฝรั่งอ่ะโค้ชฝรั่งเลือกมันตลอดเลย
ครับ
แม่งไม่มีเหตุผลด้วยแต่ในฐานะคนเล่นด้วยเพราะอะไร
นะ คือผมเล่นกับบาสมาตั้งแต่
เล่น
ผมเข้ามากรุงเทพครั้งแรกอ่ะ
เล่นเบียดกันนะเออ
ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็จะเจอบาสตลอดคือเวลาผมจับก็ต้องจับบาสอะไรเงี้ยครับก็คือรู้เลยว่าแบบโหมัน
เออ ตรงตำแหน่งกันนะ
ใช่ก็ จับกันไปเงี้ยก็คือแบบมันก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเล่นเล่นด้วยคือเราบุกเขาเราก็เล่นกับมันยาก
เออ
ส่วนมันบุกเราเราก็ป้องกันมันยากแล้ว
เออ
เพราะว่า option การบุกมันเยอะ
เออ
อะไรเงี้ยครับ
ข้ามดีสปริงดี rebound อีกขยัน
จับจับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
fast break อีก สามแต้มอีก
ใช่คือถ้าเป็น scorer ก็คือผมว่าเป็นเบอร์ต้นของไทยนะ
จริงเหรอ
แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะ underrate มันไปหน่อย
underrate มัน underrate มัน
ใช่ underrate มันไปหน่อยแต่จริงๆคือบาสนี่คือครบเครื่อง
เออ ไม่น่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่แบบคนดูบาสอ่ะจะแบบไม่เคยเข้าใจว่ามนเทียนมันเก่งตรงไหนแต่โค้ชฝรั่งอ่ะจะเลือกมันตลอดแล้วมันจะเป็นแบบมันถูกจริตฝรั่งไงมันเป็นแบบมือ TND ใช่ไหม
ใช่ อืมอืม ใช่
ป้องกัน rebound ป้องกัน
ใช่
rebound ยิงสาม fast break โอ้โห
ใช่
มันครบแต่ว่าคนอาจจะดูเอ้ยมันดูลีลามันแบบไม่น่าประทับใจอะไรเงี้ยแต่พี่ก็โอเคนะบาสก็โอเค
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
โค้ชอะโค้ชต้องเลือกไหมโค้ชอะ
ฮะ
โค้ชต้องเลือกด้วยไหม
โค้ชก็เป็นครูโจแล้วกัน
ทำไมถึงเลือกคุณโจ
ด้วยที่ว่าผมเล่นกับครูโจมาโหแทบจะทั้งชีวิต
อ่า
ก็คือแบบ หนึ่งก็คือครูโจเป็นคนที่ เห็นแก่ทีมมากกว่าตัวเอง
อืม
แล้วก็เป็นคนที่จิตวิทยาค่อนข้างดี
อืม
ใช่ในการแก้เกมจะแก้ช็อตต่อช็อตหรืออะไรเงี้ยครูโจทำได้ดีครับเพราะว่าสัมผัสมาก็
อืม
เยอะ
อืม
ในหลายๆจังหวะที่เล่นกับแกครับ
โอเค
อืม
ได้นี่คือเซตทีมในดวงใจ
ครับ
ขอบคุณพี่แหม่มมาก
ครับ
เจอกันสวัสดีครับ
ว่างๆมาซ้อมด้วยกันอีก
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ